เบิ่งอยู่อุ้ยเบิ่งไหน <laughs> คันเก่ารถใหญ่คันเก่าสบายดีเด้อพี่น้อง พูนสายตาเพิ่นเบิ่งรถบ่ค่อยบ่ค่อยได้เห็นรถใหญ่
เห็นบ่เนี่ย
เห็นแต่รถจักร
เครื่องบินทำเครื่องบิน
เขาก็สิสวัสดี
ไกลแล้วบ่ สบายด
ไกลกับเดี๋ยวีพามาไกลเนาะ
เอาบ่ลูก เอาบ่รถใหญ่
เสือไหม
ห่วย ผู้เจ้าเราบ่ขายดอก
เป็นหยัง
ขายได้ใครมีเงินในลาว
โหอย่ามาจกดกแจกดวงไปล้างไปไปไปล้างมือมากินข้าว
ห้าวโย่
จอกไผ่จอกเหล้าเด้อ
เอาเห็นบ่เนี่ย
ผู้ชายตาเบิ่งรถใหญ่บ่ลุงเลย เคยเห็นอยู่ เคยเห็นอะไรเทื่อหนึ่งมาจอดเบิ่ง ขี่บ่ ขี่บ่ บ่เมารถคือแม่บ่ สิบ่เมาอีปุ้ยขาวห่มไหม
อุ้ย เขาโฮมเดี๋ยวนี้เจ็บคันบ่เขาโฮม
ป้าสีนี่งามเนาะอย่าคือสีรถเฮานี่เบิ่งบ่เบื่อปานใดดอก
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่นายได้สีนี่
อืม แคป
เข้ม
เป็นไรปุ้ยเขา
แคปตัวสูงบ่น่ะ
อีปุ้ย
เทาแลมโบ
เขา
เทาสีงูดินอันนี้นะ
สีงูดิน เมนูแกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่เห็ดใส่ปู ใส่หมักบวบ เสนอเมนูแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง ใส่บวบใส่เห็ดแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
เอาเขาคือบ่ได้ออกมาได้แม่มันคือบ่ได้ออกมา
นี่
อืมเขาอยู่บ้าน
อืม เขาย่างละถุงมาบ่
ไป เดี๋ยวว่าอย่างมาอยู่ตรงกระทุ่ง
มาอยากได้รถเนาะ
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเริ่มสิเบิดแล้วเริ่มสิบ่ได้กินแล้วหน่อไม้แถวห้วยก็ได้เบิดแล้ว
อืมเบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วพี่น้อง
นี่จะได้ยังมามาสบ้านเลย
นั่งลงเลยนั่งลง
มาใหญ่
เตรียมว่า หน่อไม้อันนี้ฮะนี่แหละ
กินพี่น้องกินข้าว
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
กิน
สวัสดีป่าลุง
แกงหน่อไม้
อืมกินกิน
เอ๊ะเอ๊ะ
ป่าทาสบายดีนี่สบายดี
<laughs> บวง
ยอด ตอนเท้า
อ่ากินกิน
สุด
สบายดี
สบายดีบ่
ป่าดู
หวัดดี
วัดดีใช่เด้ สบายดีพี่น้องสบายดีไป
เอาน้ำกัน แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
มาสิมือแซ่บ
เดี๋ยวบ่
จะใส่กับปูอยู่
ไป
หนักกับปู
ค่ะ
ข้าวเที่ยง
มันเชียงตู่อยู่บ้านนาบ่อของคน
อืม
อืม เที่ยงแล้วก็ม่วนกันต่ออีก
บ้านข้าวหมักหม่วงเนาะบ่คืน
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
กินปลาแห้งแก้มแกงหน่อไม้
ต้มก็มี
นี่ครับ
กระดูกหมูบ่
กระดูกหมูเหมือนดูกหมู
กระดูกมัน
ไปแล้วนะ
ลงรถปะลงรถปะ
เปิดตามัน
อืม
เป็นดูตามันเลย
กระดูก
โอ้ยหัวตา
อืม
ก็เห็นงงเลยเหรอ
ลูกโคยมันเลย
เนี่ยก็
กระดูกโผยมัน
กระดูกมันจะเป็นไง
กระดูกเข่า
ไม่เป็นหน้าปลาบ่
ไป
มันคนช้าเนาะ
เหมือน
มันจะบ้าบ่
มันเงียบขึ้นไป หายังเก่งกันเลยแหละ
เป็นคนลงบ่
ใช้ลูกใช้
เราลงพื้นเบิกน้ำ
อ่าเอา
อืม
เอารถเนี่ย
เก่งอันวะ
ปูนปูนปูนใช่เออเบิ่งรถใหญ่ใช่รถใหญ่เด้
ตาปลาบืนมาแล้วเนาะ
เออรถใหญ่
แน่บ่น่ะ
เออ
ชี้ด้วยฮะ
รถใหญ่เจอทั่วเทียง
ใช่
คือรถบางห้ามกี่บ้านนี่ ห้ามก็ ห้ามก็ได้เลยเด้คันหนึ่ง
แปดโลหกโลแปดโลบ่ อืมอืมอืมยังตกอีก
โอ้ย ขี่ว่าได้นะ
อันนี้ไปจะไปเบิ่งกลางคืน
ต้องเล่นนี่แหละ
เนาะ
รักมากต้องเล่น
อยากเบิ่งจ้ะ
ข้างคืนก็มาละ ข้างคืน
แต่คนอยู่มันยังขึ้นนะพวกนะให้บ่ยาก
เนี่ย
จะปล่อยเพิ่นมันจะมาทำอะไรกินไรลูก
เห็นไหม กินสี่หาค่ำมันก็ยา มันค่ายสิ
ห้าข้างกัน
แม่ก็ปล่อย
อืมคนหาค่ำแล้วก็เศร้ามันบ่กินมันค่ายกิน มันไอมันยังหัวยา
ถ้าไปช่วงค่ำ
เอาน้ำให้กิน รุมหาลิ้นไปเนี่ย มีแต่ป้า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 อยู่
เอาเลยนะ
เป็นดูแคบแคบ
แบบบ่
มันสวยด้วย
มันมันโอ้โอ้
นู่นเนาะ
โอ้ยกระดูกตัว
กระดูกตุก
หมูยังกระดูกอ่อนๆ
เออเหนืออะไร
แต่เก่ามันเถาแห้งเนาะเรื่องเนี้ย
กระดูกหมูไป
อืม
อืม
คนนู้น
หมูก็เสี่ยงมาเจ็บเพราะแล้วขาหัก
นะ มูนะ
คือเขาตะดอนว่าแล้วเขาแซ่บ แต่ว่าสบายอ่ะ
เดียวเดียว ตรงจับ ที่
จากเวลามันควรมันมาเนาะ บ่มันกลาง
ผมบอกเคยมันเลย เยอะอยากเคย
พอแต่ฮู้ว่า พอแต่แซ่บแล้วก็มันบ่เป็นหยังครับหมูน่ะอย่างสบายสบาย
อืม ครับหัวอาหารเขาให้กิน มันถือ หัวอาหารมันก็ในสูตรมัน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองฮะ
ก็ตื่น
เอาไปจับชื่อมาให้กินเนาะ
ให้ตื่นนะ ให้ตื่น
มึงอะไรตื่นเลย
ให้ตื่นนะ
เมื่อเมื่อปากมัน ขอโทษขอโทษขอโทษ
เห็นหาย
อืม หายเป็นได้ อืมกึ้งกึ้งมาถึงเนาะ อืมกึ้ง
ยกออก ใส่เอง
ก็เอาจกเขา
ใส่อยู่ด้วยฮะ
อืม ไป อ่ะ อืม
อืม
หอมอยากกินอ่ะ
ยำแรงราคาหมูมันสิขึ้นนะ
อืม
ขึ้นได้ก็ยำแหละที่มียำหมูเป็นโลนะ ลงแห้งอยู่
น้ำปี
มันน้ำแรง
เป็ดเป็ดที่บาท
ยังกระอึดเนาะ
อืม
เป็ดที่บาทเขายังราคาแล้วคน
แปดสิบบาทที่ว่ามาแล้ว
หกสิบบาทก็ถูกแล้ว
เอ๊ะ
แปดสิบบาทโถ
เห็ดอะไร
กำไรเนาะเนาะเราแล้ว
เผ็ดบด
ใส่เหรอ
เผ็ดโรดกินเลย
กูมือมีสี่สิบก่อน
อาหารก็แพงอ่ะ
ยกปาก เออ
นี่ดูเนี่ย
เออ
อืม อ่ะหายโดดกินเด้ออ่ะโยนหายโดดเร็วหายโดดใช้ หายโดดใช้
เราเสียบอะไรเราเสียบไฟสัตว์บะ
ไป
นี่เลยกระดูกหมูนี่เลย มันผมอ่ะ
อืมเห็นจะเกลี้ยงวะฮะ
พอเลย
มันปล่อย อืมบืนขึ้นเลย
ให้ปวกใช้ได้มั้ย
ให้ปกออกด้วย เออ
ให้ปวกออกจากก็หายอยู่
เอาอยู่บอกยายอยู่เด้อ มันปลกออกยายเลย
น้ำคลายแล้วยาย
อืม ไอ้พวกเขารอแล้วยัง
อืม
มีพวกบอกดินแหง
อืม
เอาเข้ามาให้เหรอมาให้เหรอ
เอาขาขึ้น
แล้วหวย
หยุดหยุดหยุด
สวัสดีป่าลุง
อื่นบ่ะ
เรากินตอนมาโรงเรียนเด้
อืม
ต้มปลา
มันเขาเช่าอ่ะฉันฉันฉันต้มปลาเลยว่ะ
เดี๋ยวคนกินมาแต่น้ำแม่เพิ่น บริษัทน้ำสาว
เอาห้องแพงทุก มันไปค่ะ
ข้าวนะซุปนะ
กินข้าวก็ไปมันเข้า
กินช่วยเลยเนาะ
บ้านกิน
กินสวยแล้ว ปั้นกินได้เหรอกันเนี่ยกินเลย น้ำปลาน้ำจีน
นี่ก็บ้านกินแล้ว
เธอบ่ได้ต้องเถียงเธอ
เงินที่พันไปชื่อหยัง มาหน่อย
อะไรเหรอ
กินขนม
เพื่อจันมาขาย
อืม ยายจันขายขนมบ่ ขนมหยัง
คืออะไรมัน ดู
ไปยัง
พ่อแม่เขาสอนได้ คุณเกี้ยวก็มากับ
แม่ก็เอิดอีกนะ ไปอิ่มแห้งเลย
คงสอนจัดตะกี้เนาะ ไปหาคาจะนาง <laughs> เราคาจะนาง เฮียนไว้เหรอ
โอเคไปยังมันคือดิกดิ่งดิ่งดิกดิ่งดิ่ง
กินข้าวเด้อ เมื่อทุกคนเด้อ
มามาเราเว้ย แกงมันไหม
อืม
ผมไม่เคยอยู่ป่ะ
บ่มีคนบ่ มันแต่ภาษาอ่อย
เขาร่วมเขาร่วมโตอยู่บ้านพูนของมึง
เออเออเออ
เจ๊ หืมเจ๊เจ๊ก่อน
เอออยู่บ้านย่านแท้
มันยมันก็บุคือกลางบ้าน
อืม
อืม
มันมันที่ระวางให้กงจักเนาะ
อืม
ปูนปูนปูนกระถือกระเฉก ปูนปูนปูนกระเถิบ
เลยเอาใหายมาห้ามบ่ อืมใจเอื่อยแล้ว ใจเอื่อยน่าย เออกินแต่แนวเก่าแล้วมันก็บ่อยากกินแต่ปลามันก็ หมูหมูผัดอันนี้
อืมมันปลื้ม
แม่รถใหญ่เมื่อแล้ว
ในเมื่อปลาแล้วครับ
มันเห็นอยู่บ่หันเลย
เห็น บ่เห็น
แนมแล้ว
ย่างอยู่
แล้วมันคือรถนี่มันเปิดเพลงหมดแล้ว ไปรุ่น ไปรุ่นถึงไหนแล้ว
แปลนอะไรเป็นของ
เมื่อบ่ได้ เมื่อเด้
แปลนเตอร์นะพี่น้องโอ้ทุ่งนาเขาจะเห็นบ่ ตะกี้ยังเป็นขาวเรื่องอยู่บัดนี้แปลนเตอร์เลยได้แต่ตองเปลือง
อุ้ย
ป้าก่อนไว้แต่นา
ใส่เบ็ดกบคักนะฮะ
ไปใกล้เขาบ่ได้แล้วเดี๋ยวคืนไปนี่ เขาอื่นลุง
คนหลังมากเลย
เขาอื่นไปเลย
แล้วแลนไป
เพราะว่าเขตเขตเขาพี่น้องเขตเขา เขาบ่ได้ พอกันไหมได้อเพียงเด้อขอบคุณหลายที่เข้ามารับชม